สุดท้าย ในการแข่งขันวิ่งผลัด 4x400 เมตร รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีหญิง รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 8 โรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ ช่องวิ่งที่ 7 โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ช่องวิ่งที่ 6 โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ช่องวิ่งที่ 5 โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมา
นครราชสีมา
ช่องวิ่งที่ 4 โรงเรียนมารีวิทยา
นครราชสีมา
ช่องวิ่งที่ 3 โรงเรียนนารีนุกูล
จังหวัดอุบลราชธานี
ช่องวิ่งที่ 2 โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดชล อุบลราชธานี
และช่องวิ่งที่ 1 โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์
น ครสวรรค์ คาดว่า สีส้มๆจะเข้าที่หนึ่งที่สอง โดยมีสีชมพูกับสีเหลือง เป็นตัวชิงที่สาม
ขอนแก่นไปเหยียบเขา
น่าจะเป็นลูกที่แปด
ดูแรก
ลูกที่แปดมั้ง ฟาวออกเลยนะจ๊ะตามกติกาใหม่ ใครก็ช่าง
เชิญนักกีฬานะครับที่รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีที่แข่งขันรายการจบแล้วครับรุ่นอื่นๆนะครับก็เตรียมพร้อมได้เลยครับเราจะมอบรางวัลกันทีเดียวนะครับหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันในรุ่นนี้ครับ
โรงเรียนพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์ ออกตัวฟาว ออก ฟาวก็ออกเลย
รอบหายครับ ก็จะได้แข่ง
แข่งปีหน้า คนนี้ครับแข่งต่อไป คู่แข่งก็เหลือแค่ เท่าที่เห็นเหลือ7ลูก
ต้องรอให้เขาเข้าเสร็จก่อนไหมค่อยวิ่ง
ไม่ได้วิ่งเลย คนที่เมื่อกี้นี่ไม่ได้วิ่งเลย ทีมเมื่อกี้นี่ คือ ฟาวแพ้ฟาวออกไปเลย
ตัวไปแล้วครับจังหวะนี้ครับในการแข่งขันรายการสุดท้ายครับรายการที่220ครับ ในการแข่งขันวิ่งผลัด 4x400 เมตรรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศครับ
มารีวิทยา ขอนแก่น แต่ว่าที่น่ากลัวที่สุดคือ โรงเรียน ศรีแสดๆจากนครราชสีมา9ช่วง9ยอดเยี่ยมเหลือเกิน
ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับได้ขยับออกมาจากลู่วิ่งด้วยนะครับ ขึ้นมาครับในไม้แรกครับ ขอนแก่นครับ เป็นนารีวิทยาครับตามด้วยนารีนุกูลแล้วก็โรงเรียนขอนแก่นครับ
นารีวิทยาโอสีชมพู นารีนุกูล
4เป็นเทศบาลนครราชสีมาครับ
แต่ว่า
ไม้ที่2 ครับ
นารีนุกูลน่าจะ
วิ่งออกไปครับยังทิ้งกันไม่ห่างครับโดยเฉพาะ
ใช้ ช่วงก้าวที่ยอดเยี่ยม
ไม้ที่1 กับไม้ที่2ครับ
ไล่แซงได้ไม่ยากเย็นอะไรนัก
โรงเรียนนารีนุกูลที่พลิกขึ้นมานำครับแล้วก็ เป็นช่วงก้าวที่ยาวกว่าครับในจังหวะการแข่งขัน
ก็มันเหนื่อยเนาะ
โรงเรียนนารีวิทยาครับ
เดี๋ยวพี่อีฟของหนูมาแล้ว เดี๋ยวก็แซงได้ แซงได้ตอนนี้แหละไม้สามนี่แหละคนนี้วิ่งดีคนเดียว นครสวรรค์วิ่งดีคนเดียว
มาดูครับเป็นไม้ที่3ครับ ตอนนี้ ที่มองเห็นนำโด่งอยู่นั่นเป็น โรงเรียนมารีวิทยาครับ
กองเชียร์ก็เหนื่อยพัน
จากนครราชสีมานะครับตามด้วยนารีนุกูลครับ
มารี นุกูล
นี่ครับเดี๋ยวลองขึ้นมา ก็เป็นโรงเรียน กีฬาเทศบาลนครราชสีมาหรือเปล่าครับในการขับเคี่ยวโรงเรียนกลุ่มที่2และตอนนี้ครับมารีนุกูลกับมารีวิทยาก็ยังขับเคี่ยวอยู่ครับอันดับ 1และอันดับ2ครับ
มันจะมาสนุกตรงไม้สาม
มาดูครับเป็นไม้สุดท้ายครับ ดูครับไล่กวดอยู่ครับตอนนี้ มาดูครับ โรงเรียนมารีวิทยาครับยังไม่เป็นที่แน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้โรงเรียนมารีนุกูลก็ ไม่ได้ รองด้วยครับ อันดับ3ครับเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่าง โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นและโรงเรียนเทศบาลนครราชสีมาครับทีมพลิกขึ้นมาแซงครับ
ขอนแก่นก็จะแซงคืนตอนนี้แหละ
นี่ครับโรงเรียนมารีวิทยาครับทำเวลาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ แล้วก็จังหวะนี้มาดูครับ ในจังหวะ50 เมตรสุดท้ายครับ
4 นาที 2
ขึ้นมาครับ โอ้โหครับมีการแซงกันหรือเปล่าครับโอ้โห
มารีวิทยาเป็นที่2เลยขอนแก่นได้ที่
เชือดเฉือนกันหรือเปล่าครับต้องไปดูนะครับเวลาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
4ไปล้มไม่เอาแม่งหรอกไม้โคตรหนักอะไรประมาณนี้
ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญนักกีฬานะครับที่ได้รับเหรียญรางวัลทุกประเภทนะครับ มา ติดตัวนะครับ ที่จะรับมอบเหรียญรางวัลครับ
นครสวรรค์นครสวรรค์ แล้วก็สุดท้าย
ลำดับต่อไป เป็นพิธีการมอบเกียรติบัตรรายการ 206 วิ่ง 1,500 เมตร รุ่นอายุ